ท่านภูมิธรรมไม่มีอำนาจยุบสภานะครับ แล้วก็ท่านวันนอเองประธานสภา ก็พยายาม ที่จะต้องโยก ไม่ให้มีการเลือกตั้งนายกคนใหม่ เพราะมีตั้งนายกคนใหม่ตั้งรัฐบาลใหม่ท่านวันนอเป็นพรรค ร่วม รัฐบาลเก่า ไม่รู้เขาจะเปลี่ยนประธานสภาจากท่านวันนอเป็นคนอื่นหรือเปล่า แต่ว่ามันก็มีกรอบโดยหลักท่านวันนอจะเป็นผู้ใหญ่ที่สูงอายุมากแล้วแล้วก็มีเป็นคนที่มีคุณธรรม ยังไงก็ต้องบรรจุวาระ ให้เขาโหวตเลือก นายกรัฐมนตรีคนใหม่นะครับผมคิดว่า วันนี้วันพุธ พฤหัสศุกร์ อีก 2-3 วันเนี่ยเดี๋ยวก็จะได้ตัว ท่านนายกรัฐมนตรีคนใหม่นะครับ4 เดือนทำได้เยอะครับมีเวลาทำได้เยอะครับไม่ใช่ว่ามันแป๊บเดียวนะครับ4 เดือนมีเวลาทำได้เยอะครับ นะฮะ4 เดือนมีเวลาทำได้เยอะนะครับ ใช้คำว่าเห็นหน้าเห็นหลังเลยก็แล้วกันนะครับ ถ้าสมัยคุณชวนเป็น ประธานสภานะ ท่านชวนหลีกภัยเนี่ยท่านชวนนี่จะ เป็นคนที่ดีมากนะ ท่านชวนหลีกภัยจะเป็นคนที่ดีมาก แล้วท่านก็จะ มีคุณธรรมถ้าอย่างเงี้ยท่านชวนจะบรรจุวาระเลยนะครับ ในการเลือกนายกรัฐมนตรีคนใหม่นะฮะแต่ท่านวันนอก็ไม่แตกต่างกันครับ มันเป็นช่วงวาระสุดท้าย ของท่านแล้วนะครับเพราะท่านอายุเยอะแล้วนะครับ ผมก็คิดว่าท่านวันนอประธานวันนอก็คงจะบรรจุวาระ การเลือกนายกรัฐมนตรีนี่นะครับ ถ้ามันเลือกตั้งนายกได้ก็ดีครับ แต่ผมว่า ไอ้ระยะเวลา4 เดือนที่ท่านอนุทินไปรับปากพรรคประชาชนเข้าไว้เนี่ย อาจจะไม่ถึงแล้วครับ มันก็ต้อง เร่งทำงานให้เร็วที่สุดนะครับพอคะแนนเสียง คะแนนนิยมของพรรคภูมิใจไทยดีขึ้นเนี่ย ผมคิดว่าท่านอนุทินอาจจะยุบสภา เร็วกว่า4 เดือนด้วยซ้ำไปครับต้องดู โพลก่อนนะครับว่า คุยเรื่องเขมรจบไหมทำการปราบยาเสพติดได้ไหมแก้เงินกู้นอกระบบได้ไหมนะครับ แก้ไขปัญหาค่าครองชีพของพี่น้องประชาชนได้ไหม ผมว่ามันจะดีขึ้นนะครับเพราะงบประมาณปี 69 เนี่ยมันเพิ่งอนุมัติไปเรียบร้อยแล้วคุณอนุทินก็ จะเรียกว่าเป็นนายกรัฐมนตรีที่อู้ฟู่เลย มีงบประมาณเต็มไม้เต็มมือเลยที่จะขับเคลื่อนช่วง4 เดือนเนี่ยอัดเข้าไปให้เต็มๆไปเลยนะครับปึ๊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 บเข้าไป มันเห็นหน้าเห็นหลังเลยครับเห็นหน้าเห็นหลังเลยนะครับ แล้วก็ทางพรรคเพื่อไทยที่เคยเป็นรัฐบาล ก็อย่าไปน้อยใจ มันลิเกสลับกันเล่นครับพี่ๆน้องๆกันนะครับถ้าเขาเป็นรัฐบาลเราก็มาเป็นฝ่ายค้านมั่งนะฮะ ดู มันเปลี่ยนกันได้ครับมันเปลี่ยนกันได้นะครับมันพี่ๆน้องๆกันนักการเมืองเขาคุยกันได้หมดเลยครับ แล้วผมเชื่อว่า ถ้าเกิดว่าในวันพรุ่งนี้นะครับในวันพรุ่งนี้ ไม่มีโปรดเกล้ายุบสภาลงมาเนี่ยสสจะแตกรังเลย จะมารวมกับคุณอนุทินเนี่ยเพิ่มขึ้นอีกเยอะเลยครับ นะครับ คุณอนุทินก็ไม่ต้องไปรังเกียจแล้วครับไม่ว่าจะเป็นพรรคไหนมาร่วมก็มาครับมาช่วยกันแก้ไขปัญหาประเทศชาตินะครับ ผมว่ามาอีกตอนนี้มันรวมกันได้เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับ เอาประเทศชาติไว้ก่อนครับ ถ้าเวลามีปัญหาอะไรเนี่ยคนเรามันมีพรรคมีพวกเป็นของธรรมดา ถ้าเกิดจำเป็นจะต้องตัดสินใจ ระหว่าง พวกพ้อง และพรรค ให้ตัดสินใจ ผลประโยชน์ของประเทศชาติเขาไว้ก่อนนะครับ ใครจะต่อว่าใครจะด่าจะว่าทุกคนมีเหตุผลของตัวเองทั้งนั้นนะครับที่จะต้องตัดสินใจอย่างนั้นนะครับ ไอ้แก๊งคอลเซ็นเตอร์เริ่มโผล่มาอีกแล้ว ไอ้พวกนี้มันไม่ตายสักที มันน่าเบื่อหน่ายมากครับ ผมมันยังโทรมาเลยเครื่องผมเนี่ยนะฮะ ยังโทรมาเลย ผมฝากเรื่องนะท่านอนุทิน ท่านมาเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ย ท่านปลดล็อกเรื่องอาวุธปืนให้กับพี่น้องประชาชนหน่อยเถอะ ที่ท่านห้ามเขาไว้เนี่ย ว่าอำเภอหนึ่ง ให้อนุญาตได้แค่30ใบแล้วก็ไปห้ามพ่อค้า ร้านจำหน่ายอาวุธปืนไม่ให้เขาสั่งนำเข้าเลยเนี่ย อีกอันก็ให้พิจารณาใบพกพา อาวุธปืน เป็นรายบุคคลไปนะครับกฎหมายมันเปิดช่องเข้าไว้ นะครับแต่นโยบายท่านอันนี้ผมไม่เห็นด้วยกับท่านเลยนะครับผมขอความกรุณาท่าน ผ่านช่องทางนี้ก็แล้วกันนะครับ ตอนนั้นท่านเป็นรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงมหาดไทยไงแล้วมันเกิดเหตุการณ์ ไอ้เด็กอายุ 14-15 เอา ข้าวหลาม แบงก์กันดัดแปลงบ้า ไปก่อเหตุ ยิงคนในห้างสยามพารากอน ท่านอนุทินก็ตกใจ เลยประกาศไปว่าสั่งห้ามใบพกทั่วประเทศ สั่งห้ามสั่งนำเข้า อาวุธปืนเข้ามา สั่งทุกอำเภอให้ออกใบญาตได้เดือนละไม่เกิน30ใบ ถ้า มันเดือดร้อนครับ 1ท่านน่าจะสั่งว่า ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจและฝ่ายปกครองทำการปราบปรามอาวุธปืนเถื่อนอาวุธสงครามให้หมดประเทศอันนี้เป็นสิ่งที่ถูกต้อง 2ที่ท่านสั่งห้ามแบงก์กันไม่ให้นำเข้ามาเนี่ย มันสามารถดัดแปลงเป็น อาวุธปืน จริงได้ง่ายๆและราคาถูกอันนี้ถูกต้องครับ แต่ว่าการสั่งห้ามไม่ให้ใครพกเนี่ยป.12 เนี่ยนะครับ อันนี้ไม่ถูกต้องครับ ไม่ใช่ของง่ายๆนะครับใบอนุญาตพกข้าวหลามทั่วราชอาณาจักรเนี่ยกว่าจะขอได้เนี่ยเลือดตาแทบกระเด็น สมมุติว่า ท่านเป็น ปลัดกระทรวง กระทรวงหนึ่งยังรับราชการอยู่ หรือเป็นรัฐมนตรีกระทรวง ศึกษาธิการ ที่ไม่ได้มีหน้าที่และอำนาจในการปราบปราม พกไม่ได้นะครับเป็นรัฐมนตรีก็พกไม่ได้นะครับ จริงอยู่เป็นระดับปลัดกระทรวงหรือผู้พิพากษาอธิบดีผู้พิพากษาอธิบดีอัยการ ตำรวจคงไม่จับหรอกครับ แต่ถ้าเกิดเหตุในการใช้ข้าวหลามป้องกันชีวิตและทรัพย์สินตัวเอง เขามีความผิดในข้อหาพกพา อาวุธปืนไปเมืองหมู่บ้านและทางสาธารณะโดยไม่รับอนุญาตทันทีอันนี้คือผลร้ายครับท่านครับ ท่านก็พิจารณาเอาสิครับอำนาจอยู่กับท่าน ว่าควรจะให้ใครไม่ให้ใคร ไม่ใช่ไปให้หัวคะแนน ไม่ใช่ไปให้ นักการเมืองเกเรท้องถิ่น ไม่ใช่ไปให้พ่อค้ายาเสพติดผู้มีอิทธิพลหรือนักเลง ท่านให้คนดีๆนะครับท่านให้คนดีๆที่มีคุณภาพที่ท่านคัดเลือกแล้วให้ได้เขาพกพาข้าวหลามไปในการป้องกันชีวิตและทรัพย์สิน และใช้ในการปฏิบัติหน้าที่ หรือใช้ในการช่วยเหลือผู้อื่นดูประเทศอิสราเอล เขาสะพาย M16 ไปซื้อของตลาดกันยังไม่เป็นไรเลย นะครับ ไอ้ที่มันก่อเหตุเนี่ย มันเป็นเพราะ มันใช้ข้าวหลามเถื่อนทั้งนั้น 90% ใช้ข้าวหลามเถื่อนทั้งนั้นไอ้ข้าวหลามมีทะเบียนมันไม่เอามาก่อเหตุหรอกครับ ผมฝากไว้เรื่องนี้ด้วยครับตอนนี้ท่านกำลังลุ้นว่าท่านจะได้เป็นนายกไม่เป็นนายก ท่านอนุทินเป็นคนดีผมเองโดยส่วนตัวสนิทสนมกับท่านอนุทิน มาก่อน ยาวนานนะครับ แต่รอบตัวท่านอนุทินเนี่ย ไอ้ห้อยไอ้โหน ที่ปรึกษา ข้างตัวเนี่ย อคติ กับคนที่มีข้าวหลามในการป้องกันชีวิตและทรัพย์สิน นะครับ ไปยุท่าน ไปให้ข้อคิดกับท่าน มันทำให้นโยบายออกมาผิดเพี้ยน อันนี้เป็นกลุ่มคน จำนวนหนึ่งนะครับที่ถือว่าเป็นส่วนใหญ่ที่จะทำให้คะแนนเสียงของท่านเนี่ยดีขึ้นหรือเลวลง นะครับถ้าเขารวมตัวกันต่อต้านเนี่ยผมว่าคะแนนเสียงท่านแย่ลงเยอะก็แล้วกันนะครับ ผมฝากเรื่องนี้เข้าไว้ด้วยเดี๋ยวพอท่านได้เป็นนายกจริงๆเข้าแล้วมันจะ ลืมนะครับมันจะลืมดีใจมัววุ่นเรื่องนั้นเรื่องนี้นะครับขอให้ปลดล็อกเรื่องนี้ด้วยนะครับ ท่านชัยเกษมอาจารย์ชัยเกษมเป็นคนดีครับ เป็นถึงอดีตอัยการสูงสุดซึ่ง ในส่วนตัวผมถือว่าสุดยอดแล้ว ในชีวิตนะครับ และท่านไม่ค่อยยอมใครแล้วครับอาจารย์ชัยเกษมนะฮะ เป็นนักกฎหมายที่เก่งนะครับ ไอ้ชาวบ้านตอนนี้เขาแย่ไงเขาจะไปขออนุญาตที่อำเภอเนี่ยมันไม่ได้ ไอ้นโยบาย ล็อกไปที่ว่า อำเภอหนึ่งอนุญาตให้แค่30ใบนะ เอาสมมติผมยกตัวอย่างอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี นะครับศูนย์สงครามพิเศษอยู่ที่นั่นนะครับ ทหารเป็นหมื่นคนเลย นะครับ ตำรวจอีกทหารอีกข้าราชการอื่นอีก เขาไปเข้าคิวรอเดือนละ30คน30คนเนี่ยนะครับ รอไป120ปีถึงจะถึงคิวครับ ไม่ใช่ว่าไปขอแล้วได้เร็วๆนะครับ รอไป120ปีครับกว่าจะถึงคิวนะครับเดือนละ30คน30คน อำเภอเขาต้องเฉลี่ยไปให้ชาวบ้าน นะครับพอข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ไปขอเขาก็เกรงใจให้ข้าราชการชาวบ้านก็ไม่ได้อีกมันต้องแยกโควต้ากันครับท่านครับผมพูดมาหลายครั้งแล้วนะครับ ผมพูดมาหลายครั้งแล้วนะฮะ ตอนนี้ประเทศไทยยังชุลมุนในการตั้งนายกรัฐมนตรีคนใหม่เนี่ยนะครับถ้าฮุนเซนมันมีกำลังเข้มแข็ง มันมีอาวุธยุทธภัณฑ์อยู่ในกำมือ เราเนี่ยมันโจมตีเราแล้วครับ ถ้าเปรียบเหมือนสมัยกรุงศรีอยุธยาผลัดแผ่นดิน พม่าก็จะยกทัพ เข้ามา เขมรก็จะยกทัพเข้ามาหาเราแหละ ช่วงนี้เราผลัดเปลี่ยนรัฐบาล แต่ว่าพี่น้องประชาชนสบายใจได้ครับ ใครจะมาเป็นรัฐบาล ข้าศึกไม่กล้ารุกรานครับเพราะว่า ทหารเข้มแข็งมาก ผู้บัญชาการทหารบก ผู้บัญชาการทหารอากาศผู้บัญชาการทหารเรือผู้บัญชาการทหารสูงสุด รวมทั้งตำรวจไม่ใช่ยกหางตำรวจนะครับ ตำรวจก็เข้มแข็งนะครับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ มีกำลัง 30,000 นายประมาณ 30,000 นายเป็นกำลังตำรวจตระเวนชายแดนนะครับ ที่เฝ้าบริเวณชายแดนทั้งหมดเนี่ยครับตำรวจครับ ตำรวจตระเวนชายแดนนะครับ และเขาผนึกกำลังกันครับยิ่งไม่มีรัฐบาลไม่มีนายกด้วย รัฐบาลรักษาการเนี่ย ข้าราชการเขาไม่เกรงใจแล้วครับ นะครับข้าราชการเขาไม่เกรงใจครับ ไปแต่งตั้งโยกย้ายก็ไม่ได้นะครับ ออกคำสั่งมาก็จริงนะครับ แต่พอเขาไปฟ้องศาลปกครองเข้า มันก็ไม่ชอบนะครับเพราะเป็นรัฐบาลรักษาการนะฮะ เราก็รอฟังครับฟังข่าวผ่านๆท่านอย่าไปตื่นเต้นอะไรครับมาเนี่ยนะครับผมก็อยากให้ใครมาเป็นนายกท่านอนุทินเป็นนายก แล้วก็ทำให้ราคา พืชผลการเกษตรดีขึ้นนะครับ จีนเขาไม่ให้กระสุนมาแล้วครับไอ้จรวด BM21 เนี่ย ถ้าคุยกันแบบภาษาชาวบ้านจีนเขาคงด่าว่าผมให้คุณไปเพื่อป้องกันประเทศแต่คุณดันเอาไปรุกรานประเทศไทยมันเสียชื่อไปที่ประเทศจีนคนให้ด้วย นี่ไปขอเงินเขา บอกว่าแย่เลยไม่มีเงินเก็บศพทหารไม่มีเงินเยียวยาทหาร ไปขอเข้ามาได้กี่ล้านก็ไม่รู้นะครับ ไปขอเข้ามาบอกผมแย่เลยนะครับโดนไทยบอมแย่เลย นะครับ ไทยเองต้องตัดความช่วยเหลือกัมพูชาทั้งหมดครับ นะครับ ต้องตัดความช่วยเหลือกัมพูชาทั้งหมด มันคนแย่ไอ้ฮุนเซน เงินมึงมีตั้งหลายแสนล้าน มึงทำไมไม่เอาเงินมาช่วยทหารมึง มึงทำไมไม่เอาเงินมาช่วยพี่น้องประชาชนมึง โอ้โหแทนที่มันจะสร้างชื่อสร้างเสียงสร้างโรงพยาบาล ดีๆในกัมพูชานี่เก็บมึงจะตายไปกี่ชาติมึงจะใช้หมดว่าตั้งหลายแสนล้านเนี่ย ไอ้พวกคนโลภนี่มันก็โลภจริงๆนะ จีนให้แค่90 ล้านใช่ไหม มันเหมือนขอทานน่ะ นะครับเงินมึงมีเป็นแสนล้านบาท หลายแสนล้านบาท นะครับ ก็เหมือนกับขอทานมันมาขอละ คือมันติดนิสัยไง ติดนิสัยไปขอเขาซะเคยนะฮะเหมือนเราเนี่ยขอทานมาเกาะแข้งเกาะขาก็เอ้าให้ไปบาทหนึ่ง แทนที่จะเอาเงินส่วนตัวไปช่วยให้ประชาชนเขา ชื่นใจบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามารอฟังผลดีกว่านะครับรอฟังผล ว่าใครจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีนะครับก็ขอให้ ท่านอนุทินได้เป็นนายกสมความมุ่งมา่ปรารถนานะครับ พี่เรวัตอวยพรนะ ผมเองเนี่ย พูดอย่างนี้นะครับผมบอกกับท่านอนุทิน นานมาแล้วนะครับตั้งแต่ยังเพิ่งเริ่มเล่นการเมือง ผมบอกว่า ประธานาธิบดีสหรัฐก็มีแค่สองแขนสองขา ท่านอนุทินก็มีสองแขนสองขาเพราะนั้นเล่นการเมืองไปเลยนะครับผมรู้ครับว่าข้อจำกัดที่ทำที่จริงเขาอยากจะทำเพื่อบ้านเพื่อเมืองอะไรเยอะแยะนะครับแต่ว่ามันมีข้อจำกัดหลายๆอย่างนะครับวันหลังจะมาเล่าให้ฟังนะครับ ขอบคุณมากนะครับวันนี้ขออนุญาต พอแค่นี้